มั่ง
ดูไปดูไปดูไป
จะได้จะได้จะได้
ก็ยังไปก็ยังไป
จะเรียกมาเรียกมันไว้ยัง โอ้ติด
เอาดูมันตั้งหลังจ้ะ
ไอ้อันตัวไม่เปลือตัวพวกแล้ว อันนายเป็นก้าวเลยว่า นั่นแหละเบอร์ ที่เบอร์ว่า ดูแล้ว เอาด่านลุงไหม
ขึ้นแต่จุด
โอ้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 อืมได้เร็วได้เร็ว
อ่านี่ ครับ
ได้เร็ว
นี่คือคือคือการทำลายใบพืชกระท่อมที่
ติดไหมติดไหม เอาจุดนั้น กล้วยจุดนั้นเดี๋ยวมันติดนั่น
จับได้มา
ไปอย่างกล้วย
ที่ตำบล
จุดจุดเลยจัดไปก็ได้
ที่ตำบลกองใหญ่ตอนตอนนี้ก็ได้ประมาณห้าโลแต่กำลังห้า อ่าเล็กกล้วยอยู่เออห้าเล็กกล้วยอยู่เพื่อที่เพื่อที่จะทำลาย
ดาดอันใจดาดอัน
อ่าใบพืชกระท่อมตอนตอนนี้ตอนนี้อ่า
กำลังว่าง
อ่า
น้ำมันแล้ว
อ่าหนึ่งตัวนกกับหนึ่งตัวนกสพหนึ่งตัวนกกำลัง
จุดนั้น อ๋อเออแบบนั้นติด
กำลัง กำลังเป้าแต่
นี่ ลงไป
แต่ว่าตัว
ไอ้ย
แต่ว่าตัว
นี่แม่แต่ เราเอ้ยเม็ดกว่านี้มันติดเอา
ตัวไฟตัวไฟเลยไม่ติด หนึ่งตัวนกกำลังกำลังงบเอ่อ จุดกับใบตองคือว่าใบกล้วยบ้านเรา
เลื่อนไหมนี่
แต่ถึงกับตัวทีนี้ตัวว่ามันไม่ติดตกลงมันไม่ติดจริงครับ
ตัวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวว่าว่าอีล่ามาตึงหน้าครับ
เพราะว่าเพราะว่าตัว
หน้า
ตัว
ตัวจ้อยยังไง
กล้วยกล้วยก็ไม่ติดตอนน้ำมันติดติดล้อ
ตัวอย่างแรง ตัวอย่างแรงอ๋อน้ำมันเป็นที่พร้อม
ยุดยุดที่ใบไม้เลยนี่
อ่า
น้ำมันเตือนครับ
ไอ้หนึ่งที่ลาวหนึ่งที่หนึ่งที่
กับไม้กับเจ๊อยากผมไป
ซื้อใบไม้เลยนี่
ก็ไม่ติดลาว
ได้เพื่อกูบึก
หนึ่งที่หนึ่งที่เป้าก็ไม่ติดลาว
เพื่อ อ่าตอนนี้ครับอ่าติดแล้วครับติดแล้ว
ว้าวดีว้าวดีที่แล้วเกือบกินเหงื่อชอบตัวนึงไป
ครับติดดุงๆแล้วครับ
อาทิตย์นึงแล้วซึ่งทีนี้ มีคน
ต้องการ
มีคน อ่าต้องลงต้องลงปรากฏว่า
ปรากฏว่าผมไม่น้ำมันไปตรงอย่างเกี้ยวเหมือนเดิม
ไม่ต้องไม่ต้องดมไม่ต้องดมบอกหมดน้ำมันถึงว่ามันไม่กิน
มาเดี๋ยวยุดขึ้นมาเองเหรอนี่
อ่าเหมือนเดิม เอ่อต้องไปเอาน้ำมันมาเลย แล้วก็ดับไฟนี้ก่อนไม่งั้นมันจะเผาตัวเองนะครับ นี่ในสีหน้า
ตอนนี้น้ำมัน
สีหน้ากองรอย
อ๋อ
สีหน้ากองรอยออโต้
อ๋อเยี่ยวไปแล้วครับเยี่ยวไปแล้ว
อำเภอตะบูด
เอาตู้มา
อย่ามาอืดตำนึงไหวอืด ถ้าอืดก็เป็นควันไฟได้แล้วเอาน้ำมันมาเลยน้ำมันน้ำมันน้ำมัน ไม่ป้านแค่นี้ไม่ป้าน หอบเรื่องมัน เออ มีมีหนึ่งจุดต้องคอยจับปีโออยู่ด้วยปลอมด้วย
ไม่ค่อยเอาล็อก
ผู้ปีตามหนึ่งตาม แล้วก็ว่าก้อยกินไม่ดีเพราะว่าใบตอมมันสดๆกินเรื่อยๆปลอมด้วยจบพอหนึ่งตัวหน้าแต่แต่นี้จบ
แต่ว่าคิดเลยครับตอนนี้เพราะว่าเพิ่มอะไรกินคงจะหมด
ใส่หมวกเลย กลัวคุณจำได้ ตอนนี้ลมพัดแล้ว ปรากฏว่ากินน้อย
ตอนนี้กลัวปลิวเลยครับ
ๆครับ สำหรับเก้าประเด็นเด็ดเจ็ดที่วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ จบพอหนึ่งทุนร่องรายอ่านสวัสดีครับผม ดูหนังบ้างมา
แล้วแกก็ลูกตัวมาแร่นี่